เอ้าเขาเริ่มเรื่องกันแล้วยังยังยังนอนยิ้มอยู่อีก
Speed ครับ
พร้อมยิ้มรอนิดนึง
สี่สามสอง
ยืนพร้อมยิ้มครับผม ตั้งใจไม่เล่นไม่เล่น
แหมทำเป็นโก้เขาให้จริงจังนะครับ
私はต้นนี่ これね cocoa นี่ ผมพูดทาด้านนี้หน่อยครับ
ฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่
โอ้ยพ่อโอตาคุทำเป็นพูดไทยได้นิดหน่อย เพลงพิเศษมาเชียวเลยนะ และนี่ก็คือตัวเอกของเรา ต้นประเสริฐไกรนอก จากหนุ่มในเมืองกรุง เคยทำงานบริษัทญี่ปุ่น แต่อยากมีสเปซและพาลูกเมียกลับมาใช้ชีวิตที่นางั่ว
7 คนลงขันให้ผมคนละ1,000 บาท เพื่อได้ผมจะได้ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือเล็ก ๆ เพื่อมาเริ่มในการแปรรูป ผมเลยคิดกลไกในการบริหารจัดการกลุ่ม เราเรียกสิ่งนี้ว่า 3P
สมาชิกวิสาหกิจที่นี่เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่กลับมาอยู่บ้านเกิด และรวมตัวกันสร้างสรรค์ช็อกโกแลตนางั่ว เริ่มจากบอส หนุ่มหล่อสายเกาทั้งเรื่องหมัก ตาก เชื่อใจได้ ต่อมาน้ำผึ้งสาวแว่น น่ารักคาวาอิ สต็อกมือดีจดทุกอย่าง เพราะนางถือคติจำดีกว่าจด ถ้าจำไม่หมดให้จดเอาไว้จำ พี่จิ๋วทุบ manager ทุบได้ทุบดี ทุบแบบนี้สงสัยเมื่อคืนสามีไม่ได้กลับบ้านนะครับ นุกสาวโสด marketing ขายทุกอย่างที่ขายได้ ยกเว้นตัวเองที่ยังขายไม่ออกนะครับ น็อตเด็กนางั่วคั่วเมล็ด แคทและพิมพ์ สายโม่ช็อกโกแลต และสุดท้ายโน้ตผู้จัดการส่วนตัวบักต้น ซึ่งสามารถสื่อสารได้ 3 ภาษาคืออังกฤษ ญี่ปุ่น
はい、どうもありがとうฮัลโหลจะทำอะไรตอนนี้
และภาษาเหวี่ยงผัว
คืนนี้เจอกัน
และทั้งหมดนี้ก็คือส่วนหนึ่งของทีม People ในโครงการพาคนรักกลับบ้านครับ
ก็ปัจจุบันวิสาหกิจก็โตขึ้นมากนะครับ เรามีสมาชิกทั้งหมด 47 ราย แล้วก็มีสมาชิกผู้ปลูกโกโก้เนี่ยน่าจะนับพันราย <laughs> วิสาหกิจนางั่วมีลักษณะเหมือนฮับที่ทุกคนมาจอยเป็นตลาดนะครับถ้าในส่วนของโซเชียลก็จะมีส่วนใหญ่เป็นเพจ Facebook กับช่อง YouTube อย่างช่องนี้เลยครับนี่เห็นไหมครับ สิ่งที่คาคาฮับคาดหวังก็คือเรื่องการแชร์ข้อมูลกัน มันจึงเป็นนำมาซึ่ง community ครับ community ที่ว่าอย่างเช่นงานต่างๆ อีเวนต์ต่างๆ คนที่อยากจะปล่อยของครับ เฮ้ย you มาเลย เต็มที่เรา subsidize เลย เอาไปออกเต็มที่ มันจึงทำให้หลายๆ คนได้มีโอกาสเติบโตในวงการครับ และถ้าผมมีแรงอยู่ผมก็จะทำมันอย่างทุกวัน ผมดีใจทุกครั้งที่ได้ temp ช็อกโกแลตผมดีใจทุกครั้งที่ได้หมัก ผมดีใจทุกครั้งที่ผมได้อยู่บ้าน
ไม่เจอลูกมันเป็นเดือนแล้วนะ
ไปโอเคไปสวัสดีนะครับชนหมัดทีนึงโย่เอไปแต่ทุกวันผมไม่ได้อยู่บ้านก็เพราะเกษตรกรที่เขากำลังจะตัดต้นโกโก้ทิ้งหรือเดือดร้อนอยู่ นั่นคืองานครับ ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร ผมบอกได้คำเดียวว่ามันคือจิตวิญญาณของผม และทุกอย่างของผมอยู่ในงานของผม ก็ขอให้เป็นกำลังใจกับทุกๆคนที่มีความพยายามไม่ว่าสิ่งใดนะครับ ไปให้สุดทาง ถ้าคิดว่ามันชอบมันใช่ทำมันให้สุดรู้มันให้ลึก เอาเหตุผลมาให้ได้นะครับ กลับมาอยู่บ้านเถอะครับ ประเทศไทยเรามีทรัพยากรเยอะแยะมากมายที่จะสร้างมูลค่ามันขอแค่คุณเห็นคุณค่า